สวัสดีเพื่อนเอ๋ย เออ ท่านจะรีบไปไหนหรือเปล่า มา มาทานอาหารด้วยกันกับเราที่โต๊ะนี่สิ
สวัสดีเพื่อนบ้านใหม่ของข้า ข้าอยากไปเยี่ยมพวกท่านทุกคน แต่ข้า ข้าต้องรีบไปประชุมจริงๆ
อ่า ช่างน่าเสียดาย เอ๊ย ก่อนท่านจะไปฉันอดไม่ได้ที่จะสังเกตเห็นว่าวันนี้ท่านสวมเสื้อคลุมตัวใหม่ มันดูเป็นเสื้อคลุมราคาแพงมากทีเดียว ท่านเอาเงินจากไหนเพื่อซื้อเสื้อคลุมเหรอ
อ๋อ <laughs> เสื้อคลุมนี่ ใช่ ฉันจะบอกท่านว่าทำไม ทำไมฉันถึงได้เสื้อคลุมใหม่นี้ และฉันกำลังจะรีบไปไหน ไม่กี่ปีที่ผ่านมา เปโตรอัครสาวกของพระเยซูเดินทางไปทั่วประเทศ เขาไปเยี่ยมเยียนคริสตจักรในเมืองลิดดา ขณะนั้นที่เมืองยัฟฟาซึ่งอยู่ไม่ไกลมีหญิงคนหนึ่งชื่อทาบิธา นางเป็นสาวกของพระเยซู นางได้ทำคุณประโยชน์อยู่เสมอและสงเคราะห์ผู้ยากไร้ ช่วงเวลาที่เปโตรได้ไปเยือนนางป่วยหนักและถึงแก่ความตาย จึงได้อาบศพนางแล้วตั้งไว้ในห้องชั้นบนเพื่อเตรียมการฝังศพ ที่เมืองลิดดานั้นอยู่ใกล้กับเมืองยัฟฟา ดังนั้นเมื่อสาวกของพระเยซูได้ยินว่าเปโตรอยู่ในเมืองลิดดาจึงส่งชายสองคนให้มาหาท่านโดยเร่งด่วน
เปโตร ท่านช่วยไปยัฟฟากับเราไหม ได้โปรดเถิด
เปโตรจึงไปกับพวกเขาเมื่อเขามาถึงเขาถูกเชิญขึ้นไปที่ห้องชั้นบน หญิงม่ายทั้งหลายยืนล้อมรอบเปโตร พวกนางกำลังร้องไห้และเอาเสื้อคลุมให้เขาดูและเสื้อผ้าอื่นๆที่ทาบิธาได้ทำขึ้นเมื่อตอนที่นางยังมีชีวิตอยู่
นางเป็นคนที่ดีมาก
ดูผ้าที่นางทำไว้ให้เราสิ นางเป็นคนดีมาก
เปโตรจึงให้คนทั้งหลายออกไปนอกห้อง จากนั้นเขาจึงคุกเข่าแล้วอธิษฐาน จากนั้นจึงหันไปหาทาบิธา
ทาบิธา จงลุกขึ้นเถิด
นางลืมตาขึ้น และเห็นเปโตร นางจึงลุกขึ้นนั่ง เปโตรจับมือเธอและช่วยพยุงเธอให้ลุกขึ้นเขาจึงเรียกบรรดาผู้เชื่อและหญิงม่ายที่เขาส่งออกไปจากห้องแล้วมอบทาบิธาที่มีชีวิตแล้วให้แก่พวกเขา เปโตรพักอยู่ที่เมืองยัฟฟาระยะเวลาหนึ่งกับช่างฟอกหนังที่ชื่อซีโมน
เรื่องของท่านดูน่าอัศจรรย์เกินไป สำหรับพวกเราที่จะเชื่อได้ ท่านรู้ได้อย่างไรว่า ทาบิทาถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายได้จริงๆ
เพื่อนรักเอ๋ย ฉันรู้ว่าเรื่องนี้เป็นความจริง เพราะฉันก็คือคนนั้น อันที่จริง ฉันเป็นหนึ่งในผู้ชายสองคนที่ถูกส่งไปเพื่อนำเปโตรมาจากเมืองลิดดา ฉันเป็นสักขีพยานถึงเรื่องนี้ที่ฉันกำลังจะบอกท่านอยู่ตอนนี้ และเสื้อคลุมตัวใหม่ที่ฉันใส่อยู่ ทาบิทาเธอก็เป็นผู้มอบให้ <laughs> และฉันกำลังจะไปที่บ้านของซีโมนในตอนนี้ นางกำลังวางแผนที่จะพบเราที่นั่นเพื่อเราจะได้นมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า
เพื่อนเอ๋ย โปรดรอ เพื่อให้เราไปด้วยกันกับท่าน เราอยากพบทาบิทาและฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูและอัครสาวกเปโตรผู้ได้ทำหมายสำคัญนี้